เธอได้เวลาคืนมาหนึ่งปีแล้วนะ
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ทุกอย่างนี้มันยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะไม่เสียเวลามาตั้งคำถามอะไร ฉันจะคิดแล้วว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไง หรือว่าต้องฆ่าใครอีก
นี่คุณกำลังบังคับให้ฉันฆ่าคนงั้นเหรอ
ใครก็จะไปบังคับเธอได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นเพราะเธอทั้งนั้น เธอพอใจกับเวลาที่เธอได้คืนมาหนึ่งปี หรือว่าอยากจะได้คืนอีก เวลาที่เธอเสียไป มันสำคัญกับเธอแค่ไหนล่ะ เมโลนี
ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยอ่ะฮะ
มนุษย์ทุกคน มีชะตากรรมเป็นของตัวเอง และนี่ก็คือชะตากรรมของเธอ
นี่คือคำตอบงั้นเหรอ
มนุษย์เนี่ย ชอบตั้งคำถามกับชะตากรรมของตัวเองเหลือเกิน ทำไมชีวิตฉันย่ำแย่ ทำไมชีวิตฉันไม่มีความสุข
ถามจริงๆเหรอเป็นอะไรมากไหมเนี่ย ทำไมเวลาพูดจะต้องทำท่าเหมือนกับแบบฉันอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นอะไรมากไหมอะ
ฉันไม่จำเป็นจะต้องมาตอบคำถามอะไรทั้งนั้น อีพวกมดปลวกอย่างพวกแก แค่ก้มหน้ารับชะตากรรมของตัวเองไปก็พอ
ฉันไม่ใช่ฆาตกรนะเว้ยอีแม่มด
จริงเหรอ แล้วเธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะ ไม่ใช่ว่าเธอเพิ่งฆ่าคนไปไม่ใช่เหรอ
ฉันแค่ป้องกันตัว แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้นั่นมันก็เป็นคนเลวมันก็สมควรตายอยู่แล้วนี่
นั่นไง ลึกๆแล้วเธอก็ชอบทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ นี่อาจจะเป็นพรสวรรค์พิเศษของเธอก็ได้ ใครจะไปรู้ มันคงอยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอ ไม่แน่ ศพต่อไป มันอาจจะง่ายขึ้นก็ได้ มีอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากนาฬิกานี้มันจะมอบเวลาคืนให้กับเธอได้ มันยังช่วยปกป้องเธอจากความตายได้
หมายความว่าไง
ตราบใดที่เธอพกนาฬิกานี้ไว้กับตัว ถ้าเธอฆ่าคนได้ นาฬิกาจะพาเธอย้อนเวลากลับไปหนึ่งปี แต่ถ้าเธอถูกฆ่า มันจะยึดเวลาเธอคืนไป เท่ากับว่า เธอจะถูกส่งกลับไปในปีสองห้าหกเจ็ดทันที แต่ก็ยังดีกว่าตายจริงๆใช่ไหมล่ะ
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด